ใครกำลังหาทัวร์ญี่ปุ่นไปเที่ยวช่วงหน้าร้อนจ่ายคุ้มไม่แพง แนะนำเส้นทางนี้เลยค่ะ ทัวร์ญี่ปุ่น 6 วัน 4 คืนฮาคุบะ คามิโคจิ โตเกียว ฟูจิ เริ่มต้นเพียง 29,888 ทริปนี้บินดึกกลับเช้า รวมอาหาร 8 มื้อ พร้อมอาหารและเครื่องดื่มบนเครื่อง พักโรงแรม 3 ดาว พิเศษพักออนเซ็น 1 คืนและบุฟเฟ่ขาปู 1 มื้อ เที่ยวทุกวันไม่มีวันอิสระ เดินทางพฤษภาคมถึงกันยายนนี้เริ่มต้นการเดินทางทางทัวร์จะนัดเราที่สนามบินดอนเมืองตอนเวลา 2 ทุ่ม เพื่อนั่งสายการบินแอร์เอเชีย flight 5 ทุ่ม 25 นาทีเพื่อเดินทางไปยังสนามบินนาริตะ บนเครื่องมีอาหารและเครื่องดื่มบริการพร้อม เดินทางมาถึงสนามบินนาริตะตอนเวลา 7:55 นาทีจากนั้นก็ไปทานอาหารมื้อเที่ยงมื้อที่ 1 และเดินทางไปยังจังหวัดไซตามะด้วยรถโค้ชใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง ก็ถึงที่เที่ยวที่แรกนั่นคือเมืองคาวาโกเอะ คาวาโกเอะเป็นย่านที่มีอาคารญี่ปุ่นโบราณในสมัยเอโดะเรียงรายอยู่สองข้างของถนน ให้เดินเล่นถ่ายรูปกันเพลินมากๆค่ะ เหมือนย้อนไปในสมัยโบราณกันเลย และที่นี่ยังมีตรอกเล็กๆ ที่ชื่อว่าตรอกลูกกวาดที่จะมีร้านเค้กร้านขนมร้านไอศกรีมมากมายให้สายของหวานได้ฟินกันแน่นอนจากนั้นเราจะเดินทางไปยังเมืองซากุเพื่อไปช้อปปิ้งที่ห้างอีออนมอลล์ซากุไดระและอิสระทานอาหารเย็นพร้อมกับเช็คอินเข้าที่พักระดับ 3 ดาวเช้าวันที่ 3 เราตื่นมาทานอาหารเช้าที่โรงแรมมื้อที่ 2 จากนั้นก็เดินทางไปยังเมืองฮาคุบะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง โดยทางทัวร์จะพาเราไปขึ้นเขาอิวาทาเกะไฮไลท์ก็คือระเบียงฮาคุบะซังซันที่สามารถชมวิวเทือกเขาแอลป์เบื้องหน้าได้อย่างสวยงาม บริเวณทางเข้ามีคาเฟ่ให้บริการเครื่องดื่มและเบเกอรี่สุดอร่อยพร้อมไปกับการชมวิวเทือกเขาที่เป็นแอลป์สุดปัง นอกจากนี้ด้านบนยังมีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานนั่งชิงช้าขนาดใหญ่ไจแอนท์สวิงใครสนใจสามารถจ่ายเพิ่มได้ จากนั้นพักทานอาหารกลางวันมื้อที่ 3 ก่อนที่จะเดินทางไปยังเมืองมัตสึโมโตะใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง เพื่อไปชมปราสาทมัตสึโมโตะซึ่งเราจะชมเฉพาะด้านนอกไม่ได้เข้าไปด้านในค่ะ ปราสาทมัตสึโมโตะเป็นหนึ่งใน 12 ปราสาทดั้งเดิมที่ยังคงสภาพสมบูรณ์และสวยงามที่สุดของประเทศญี่ปุ่น และเป็นหนึ่งใน 5 ปราสาทที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติประจำชาติญี่ปุ่น จากนั้นทางไกด์จะพาเราไปเดินเล่นและช้อปปิ้งที่ถนนนาคามาชิ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวปราสาท โดยเป็นย่านที่มีอาคารเก่าโบราณเรียงรายสองข้างทางสำหรับมื้อเย็นทางทัวร์จะให้เราอิสระอาหารเย็นในย่านนี้ และเข้าพักในโรงแรมระดับ 3 ดาวในเมืองมัตสึโมโตะเช้าวันที่ 4 เราทานอาหารเช้าที่โรงแรมมื้อที่ 4 ก่อนจะเช็คเอาท์และเดินทางไปเที่ยวที่เที่ยวไฮไลท์ของทริปนี้ นั่นก็คืออุทยานคามิโคจิ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง 50 นาที บอกเลยว่าคามิโคจิหน้าร้อนก็สวยไม่แพ้ฤดูไหนเลยล่ะค่ะ เราจะได้รับความสดชื่นจากสีเขียวขจีของภูเขาและต้นไม้ ท้องฟ้าสีสดใส สะท้อนสีน้ำในแม่น้ำเป็นประกายระยิบระยับ ทางไกด์จะให้เราอิสระเดินเล่นถ่ายรูปบริเวณสะพานกัปปะ ใครอยากทานขนมซื้อของฝากเข้าห้องน้ำบริเวณนี้ก็มีบริการสะดวกสบายม มากๆ ส่วนอาหารกลางวันอิสระตามอัธยาศัยสามารถหาทานได้บริเวณนี้กันเลย จากนั้นช่วงบ่ายก็เดินทางต่อไปยังจังหวัดยามานาชิ เพื่อเดินทางไปชมความสวยงามของสวนดอกไม้ฮานาโนะมิยาโกะซึ่งเป็นสวนดอกไม้ที่ใกล้กับทะเลสาบยามานากะและภูเขาไฟฟูจิ โดยดอกไม้จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามฤดูกาล หรือบางทีโปรแกรมทัวร์จะเปลี่ยนพาไปชมเทศกาลชมดอกลาเวนเดอร์ที่ทะเลสาบคาวากุจิโกะซึ่งปกติจะจัดช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคม แต่การบานขึ้นอยู่กับสภาพอากาศอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเวลาเดินทางจริง ส่วนตอนเย็นเราจะเช็คอินเข้าพักในที่พักที่มาพร้อมออนเซ็นให้แช่ตัว ส่วนมื้อเย็นเป็นบุฟเฟ่ขาปูยักษ์ไม่อั้น พร้อมกันนั้นมีเมนูอื่นๆ และเครื่องดื่มให้ทานกันอีกด้วย เช้าวันที่ 5 หลังจากทานอาหารเช้าที่โรงแรมมื้อที่ 6 เราก็เตรียมตัวเช็คเอาท์และเดินทางไปที่ที่เที่ยวต่อไป นั่นก็คือไปเวิร์กช็อปพิธีชงชาแบบญี่ปุ่น พร้อมเลือกซื้อของฝาก จากนั้นเดินทางต่อไปยังหมู่บ้านน้ำใส หรือโอชิโนะฮักไก ซึ่งโอชิโนะฮักไกเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ประกอบด้วยบ่อน้ำ8 บ่อ บ่อน้ำทั้ง 8 เกิดจากการละลายของหิมะที่ละลายในช่วงฤดูร้อน ไหลมาจากทางลาดใกล้ๆภูเขาไฟฟูจิ ผ่านหินลาวาที่มีรูพรุน อายุกว่า 80 ปีทำให้น้ำใสสะอาด จนเราสามารถมองเห็นก้นบ่อกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีร้านอาหารร้านขายของฝาก สามารถมาซื้อเป็นของฝากกันได้เลย จากนั้นพักทานอาหารกลางวันมื้อที่ 7 ก่อนที่จะเดินทางเข้าไปโตเกียวเพื่อไปช้อปปิ้งที่ย่านชินจูกุ เช็คอินจุดเช็คอินสุด cute น้องแมว 3D ที่ตั้งอยู่เหนืออาคารคลอสชินจูกุวิชั่น โดยทางทัวร์จะให้เราอิสระเดินช้อปปิ้งและทานอาหารเย็นตามอัธยาศัย ก่อนที่จะนัดเวลาเดินทางไปเช็คอินที่ที่พักระดับ 3 ดาว ใกล้สนามบินนาริตะ เช้าวันที่ 6 หลังจากทานอาหารเช้าที่โรงแรมมื้อที่ 8 ก็เตรียมตัวเช็คเอาท์และเดินทางกลับด้วยสายการบินแอร์เอเชีย flight 9:15 น.บนเครื่องมีอาหารและเครื่องดื่มบริการพร้อม และกลับมาถึงสนามบินดอนเมืองตอนเวลาบ่าย 2:05 น.หน้าร้อนนี้ใครอยากไปที่เที่ยวที่กำลังมาแรงของญี่ปุ่นอย่างฮาคุบะ คามิโกจิ ก็ติดต่อแอดมินมาได้เลยนะ